สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
วันนี้เราสองคนแม่ลูกนะเจ้าจะมาทำเมนูอย่างก็
ยำมะม่วงใส่กุ้งสุกนะเจ้า
ยำมะม่วงใส่กุ้งสุกนะวันนี้นะ เดี๋ยวไผ่เป็นคนมีหน้าที่แกะกุ้ง
น้อง
เดี๋ยวให้น้องตังแกะกุ้งไปนะเจ้า เดี๋ยวแม่จะเป็นคนซอยมะม่วงนะเจ้านะ เดี๋ยวมาผ่อว่า อันยำกุ้งสุกเนี่ยเนาะใส่มะม่วงนะเจ้า รสชาติหน้าตาจะออกมาเป็นจะได ปะเดี๋ยวเราไปผ่อกันนะเจ้า
ตอนนี้ของก็เตรียมไปที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็จะมาดูว่าวัตถุดิบของเขามีอย่างบ้าง นี่ก็คือมะม่วง แล้วก็ผักชี มะถั่ว กุ้งแห้ง กุ้งสุก ซอยหอมแดงซอย แล้วก็มีน้ำปลาร้าเล็กน้อย
ใส่อย่างก่อน
ใส่พริก
ใส่พริกลงไป อ้าว ใส่นักก่อ
ใส่นิดเดียว
ใส่นิดเดียวใส่ลงไป อ้าวหลังจากนั้นเจ้า มาใส่น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมเนาะใส่กี่จ้อนดี
หนึ่ง เออ
3จ้อนนะเจ้า น้ำเชื่อมนี่เป็นน้ำเชื่อมที่ปรุงแล้วเนาะมีส่วนผสมของ น้ำซุปนะเจ้า แล้วก็มีผงชูรสเนาะใส่ลงไป
เอ
ตามปริมาณ เดี๋ยวถ้าอย่างใดเราก็เติมให้ใหม่นะเจ้าเนาะอ้าวแล้วก็คน หลังจากนั้นบีบมะนาวลงไปเจ้า
ว้าว
ใส่ลงไป
สองกีบเลยเหรอ
ให้มันหอมๆ
โอเค
โอเค หลังจากนั้นตามด้วยอย่าง
มะม่วงลงโอเคน้ำปลาร้าใส่ไป
น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้าเจ้าสักเล็กน้อยใส่ลงไป
หอมซอหอมซอเลยพ่อแม่พี่น้อง
ก็ใส่มะม่วงลงไปนะเจ้าใส่มะม่วงลงไปคลุกเคล้าเลย อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะเจ้า แล้วก็มะม่วงอย่างก็มะม่วงหวานนะเจ้าเนาะ
มะม่วง มะม่วงหวาน
เจ้าผสมกันใส่ลงไปนะเจ้า นี่ หลังจากนั้นตามด้วย
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งนะเจ้า กุ้งแห้งสักเล็กน้อย ดีสุด
อ้าวหลังจากนั้นเอากุ้งสุกมาแม่
อ้าวกุ้งสุกนะเจ้า
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป ใส่ไปหมดเลยกะ
ใส่หมดเลยมันจะได้แซ่บๆ
<laughs> แซ่บกับกุ้งนะเจ้า อ้าวหลังจากนั้นตามด้วยอุ้ยเนาะ
อุ้ย
นี่ถั่วทอด
ถั่วทอด
โรยลงไป คน
ว้าว
อ้าวคนเข้าไปนะเจ้า
น้ำลายไหลเลยพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ห้ามเอามาตกใส่นี่นะ
นี่พ่อแม่พี่น้อง
ใส่ยังไง
ขาดมาได้ผักชียิบลงไป อัดที่โซอย่างคือพ่อแม่พี่น้อง ยำมะม่วงกุ้งสุกวันนี้เสร็จไปตีเรียบร้อยแล้วเจ้า สำหรับวันนี้น้องตังกับแม่ส้มขอตัวลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
บ๊ายบาย